ตำไส้ตัน บ่ได้กินโดนแล้วครับ
น้ำลาย
แซ่บได้แม่เนี่ย มาพี่น้องมา มา โอ้ย เบิ่ง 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 เออ ตัดไป อ๋อ โถ อ๋อ ขาดเลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มาพี่น้อง พามากินตำไส้ตันเม็ดสะตอพี่น้อง โอ้ย เข้มข้นขนาดนี้ เอาแล้วก็จวดเลย แซ่บของแท้เลย นี่ดอกกระเจียวพี่น้อง แล้วก็ผักขา ผักกรอบๆ ตำไส้ตัน บ่ได้กินโดนแล้วครับ คักเลยพี่น้อง มีขนมจีนนำ เมนูอันประจำช่อง ตำไส้ตันลงไป อย่างนี้เลย ส่วนมีแต่ตอนนี้ พี่น้อง บรรยากาศดีดี อยู่กลางนา เผ็ดๆ เลย ตำแบบเผ็ดเลย เนี่ยพี่น้องเนี่ย แซ่บขนาดไหน ดอกกระเจียว <laughs> ไปกินโดนละดอกกระเจียว เมนูมักพี่น้อง เมนูประจำช่องว่าแหละ เนาะ ไส้งามๆ เผ็ดขนาด เผ็ด เอ้า เดี๋ยวหาตัวซ่อยก่อน โอ้ เผ็ดหลาย โอ้ พี่น้องเอ้ย เมนูประจำช่อง กินยามใดบ่ผิดหวังพี่น้อง ตำไส้ตัน ไส้ตันหรือว่ามดลูกพี่น้อง มดลูกหมู อยู่ของตัวแม่ เผ็ดขนาด หม่องท่อนมันก็แซ่บ เอา คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ เผ็ด เอา บ่ทันกินตัวนี้ บ่ ไม่ อันนี้ก็ได้ ต่อ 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 ผักขาพี่น้อง ผักขา ขาอยู่คัก เอา คลิปนี้เอาส่ำนี้พี่น้อง เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า เผ็ดพี่น้อง เผ็ดแฮง เอาส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ